สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Mod นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาพรีวิวนะครับ แกะกล่อง อ่า Infinix นะครับ Note สามสิบ นะที่ผมซื้อมาตอนนี้ ผมซื้อมาในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที่ร้าน Banana นะครับ อ่า ผมซื้อก็จะมีเครื่องแบบนี้เลย อันนี้ผมแกะแล้วนะ ผมแกะแล้วก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ตาม อ่า ที่พนักงานเขาทำให้นะครับ อันนี้ก็จะมีของแถมก็จะมีบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธหรือมั้งผมยังไม่แกะนะ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็น power bank นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อืม มีใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จนะ โอเค วางไว้ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะ อ่า Infinix Note สามสิบ กันเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมให้พนักงานเขาตั้งค่าอะไรให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนแรกว่าจะเอากลับมาทำที่บ้านนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ ภายด้านในก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหนักโอ้โหหนักอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ อึ๊บ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวเครื่องเลยนะ ตัวเครื่องเลยนะครับ มันแกะยากจังวะ เออ งัดอัน งัดอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ง่ายดีนะ นี่นะครับ ด้านหลังนะ ตัวนี้เป็นแบบคล้ายๆด้านนะ ไม่เงามากนะครับ เวลาจับมันจะไม่มีลายนิ้วมือนะ เออ ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้นะเป็นแฟลชนะ อันนี้ไม่รู้ทำมาทำไมนะ น่าจะทำแบบโกโก้นะ นี่ผมไม่รู้นะครับ ด้านข้างนะครับ คล้ายๆแบบเป็นเหลี่ยมนะ ตรงนี้ก็เป็นโค้งนิดนึงนะ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมแบบเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงที่ชาร์จแบตนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสอ่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดู คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ เอาลงเรียวๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลำโพงนะครับ ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็มันไม่โฟกัสอะทุกคน โอเค น่าจะได้แล้ว นี่นะครับ ส่วนปุ่มนะครับ จะอยู่ จะอยู่ด้านขวานะครับ อยู่ด้านขวานะ อันนี้เป็นเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ลดเสียงนะ อันนี้เป็น power นะครับ แต่เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย มันจะไม่แยกกันนะ มันจะติดกันเลยนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบมีลำโพงด้วยนะ มีลำโพงนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็มีแค่ที่ใส่ซิมแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะ อันนี้คือผมตั้งค่าอะไรเสร็จแล้ว อยู่ที่ร้านเขาแล้วนะครับ เปิดเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ Infinix Power by Android นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวภายในกล่องมีอะไรเนี่ย อันนี้ อาร์ โอ วี อะไรครับ เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ อ๋อ เป็นสติกเกอร์จริงด้วยนะครับ อาร์ โอ วี นะ Infinix โอ้ ที่เขาแถมมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันอีกทีนะ อันนี้เขาแถมมาก็จะมีเคสนะครับ เป็นเคสใสนะทุกคน เป็นแข็งเลยนะ เป็นพลาสติกแข็งเลยนะครับ อืม พลาสติกแข็งนะครับ เนี่ยมันจะมีแค่นี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโล่งๆนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ด้านในก็จะมีแบบ อืม ให้เข้าไปกรุ๊ปเขาหรือมั้งนะครับ พวก อาร์ โอ วี นะ แต่ผมไม่เล่นเกม อาร์ โอ วี นะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มืออะไรสักอย่างนะ โอเค อันนี้เป็นซองนะครับ ถ้าเราแกะออกมาจะเป็นซองอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมแกะออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิมนะ เข็มจิ้มซิม นะครับ แล้วก็ ภายด้านในก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ Type A to Type C นะครับ อันนี้ Type A นะ เห็นไหม Type A to Type C นะครับ อันนี้ Type C นะ แล้วก็หัวชาร์จนะครับ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ อันนี้ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ โคตรไวนะ เขาบอกว่าโคตรไวนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับในนี้ โอเค เดี๋ยวไว้ตรงโน้นนะครับ โอเค เรามาดูเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องอันนี้ผมตั้งรหัสไว้เสร็จแล้วนะ ผมตั้งรหัสไว้แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องนะ อันนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ อันนี้ผมตั้ง แค่พวกโหลดแอปอะไรเฉยๆนะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่นะ เพิ่ง ไปซื้อใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ลื่นไหม ผมว่าลื่นนะ อันนี้เขาบอกว่ามันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ น่าจะไวลื่นอยู่นะ เออ มันลื่นนะครับ ลื่นไหลนะครับ เหมาะกับเอามาเล่นเกมนะผมว่านะ สำหรับใครที่อยากจะได้มือถือที่ ไม่ได้ถือว่าเกรดต่ำนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยอยู่กลางๆนะครับ ถือว่าโอเคนะ ราคานี้นะครับ ผมว่าถูกนะครับ สำหรับราคานี้นะ สเปคนี้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่อีกอยู่นะ อันนี้ก็เป็นแค่รีวิวแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะ แต่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ของแถมนะครับ ที่เขามีมาให้นะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่แกะให้ดูนะ อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธนะ แกะให้ดูนะ ลำโพงบลูทูธ ด้านในก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้ไม่ได้หนักมากนะ เป็นเบาๆนะครับ อันนี้คล้ายๆกำมะหยี่อะทุกคน คล้ายๆเขาเรียกว่าพรมอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือน เหมือนผ้าสักหลาดอะคล้ายๆเลยนะครับ แล้วเปิดเครื่องไง อ๋อ ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เสียงดังนะทุกคน เสียงดังนะผมว่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเชื่อมต่อ เชื่อมต่อดูนะครับ โอเค เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกันนะครับ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกัน เออ ไม่ติดลิขสิทธิ์ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับ
เป้าหมายของชีวิตคืออะไร ได้ไปถึงความสำเร็จที่ฝันไว้ หรือจริงๆแล้ว เป้าหมาย
เสียงดังดีอยู่นะ
แอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป
โอเค ประมาณนี้นะครับ เสียงโอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน เราจะดูของแถมดูอะไรให้หมดเลยนะ นี่ของแถมก็จะจะเป็น อันนี้ก็จะเป็น power bank นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูนะ ผมว่ามันมันคุ้มอยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะซื้อแค่กล่อง แล้วก็ซื้อของเฉยๆนะ แต่นี่มันมีของแถมมาด้วยทุกคน ถ้ามีของแถมมาแบบนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะนะครับ มันจะได้คุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปนะ ของผมเนี่ยที่ซื้อมาก็จะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ทอนหนึ่งบาทนะทุกคน หนึ่งบาทนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของอะไร โม โมเฟียสเหรอ โมฟิสเหรอ หนึ่งหมื่นมิลลิแอมนะครับ เขาบอกว่างี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ อืม เป็นแบนๆนะทุกคน หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเอามาเทียบกับมือถือก็ ใกล้เคียงกันนะ ไม่ถือว่าใกล้หรอก โอเค ที่เขาแถมมาให้ก็จะมี อ๋อ นี่ไง Type A นะครับ Type A นะ มีสอง สองช่องนะครับ แล้วก็นี่ก็จะมี อ่า น่าจะเป็นตัว in เข้านะครับ Type C นะครับ ที่ใช้ชาร์จนะ เป็นตัว Type C นะ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ ชาร์จเข้านะครับ แต่ตรงนี้เป็นออกนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีแบตด้วยนะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ โอเค ทดสอบดูนะ ลองเสียบดูนะครับ อ้าว อันนี้มัน Type A นี่หว่า อันนี้มันแบบที่ชาร์จธรรมดานะครับ เห็นไหม เป็นที่ชาร์จธรรมดานะครับ ถ้าเราจะชาร์จเราต้องใช้ สายของมันนะ สายตัวนี้นะครับ เราต้องดูสายด้วยนะ ไม่ใช่ไปยัดเข้าแบบเหมือนผมทำเมื่อกี้นะ เกือบแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็น Type C นะครับ ของมันโดยตรงนะ โอเค เห็นไหมครับ เวลาชาร์จก็จะเป็นรูปรูปหน้าตาประมาณนี้เลยนะ โอเคครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ การแกะกล่องพรีวิวนะครับ ทั้งหมดนะฮะ ทั้งของแถมด้วยนะครับ แล้วก็ดูใน เบื้องต้นนะครับสำหรับมือถือ Infinix Note สามสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Hot นะ ตัวนี้เป็น Note นะครับ Note สามสิบ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำรีวิวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.